พร้อมยัง
ถ่ายแล้ว <laughs>
อืม
ต้องกินหัวมันด้วยนะอ้าว
อืม ร่วงหมดแล้ว อืมบัว เดี๋ยวคนก็มาเมนพี่อีกว่าตายอดตายอยากมาจากไหนใช่ค่ะ
หิวมากเพราะว่ายังไม่กินข้าว
อืม
สักมื้อหนึ่ง
อืม
<laughs> เป็นไงพี่บอล
ถ่ายหน้าพ่อดิ
ยอด สุดยอดครับ
<laughs> นี่แหละ ของจริง ตำนานกินทุกอย่างถ่ายทุกอย่างเวอร์
แล้วไม่กินผักด้วยเหรอผักอ่ะ แก้มผักหน่อยดิ
ไม่ใช่แล้ว
<laughs>
อ๋อ อืมอร่อยมากเลยอะ ถ้ากินเปลือกเขาไม่ได้กินแล้วอะ
เราก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้วเอามาอีกสิบสิบจาน
เอ้าเนี่ยใบเนี่ยแก้มหน่อยดิ
กินได้เหรอ
แซลมอน อร่อยไหม เราไม่เอาน้ำจิ้มมาด้วยนะ
อืม อร่อยมาก
หมดแล้ว
อืม